อืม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  ไฮไฮวันนี้กลับมาละ <coughs> ไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวต่อจาก เมื่อเช้า <laughs> วันนี้วันนี้จะกองโจร แชทแชทชาวแชท ชาวแชทมี มีชีวิตกันอยู่ไหมยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม มีไหมน่ะมีปะวะ ไม่น่ามี ถามเลยแบบ มาแย้ว
อุ้ยสแมช
วันนี้ stream กองโจร ละ
อือฮึ
แฟร์แฟร์ไป
รถ roller รถ
ไป
roller จริงๆด้วย อะไรนะ
ไปเช็คเช็คไอ้นี่ให้หน่อยแป๊บนึงนะ เอ่อเช็คเช็คแชทไอ้นี่ให้หน่อยเดี๋ยว มันมีแชท Discord ตรงนี้จะเอาไว้ตรงไหนดีวะแชท Discord ไว้ตรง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  ตรงไหนดีวะ ชิบหายละ เอ่อแชท Discord เดี๋ยวแป๊บนึงมันมีแชท
แชทเหรอ
Discord เอ่องั้นเราแชท Discord ไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาเข้าเหรอวะจะเอาเข้าดิมันแชท Discord น่ะ ไม่ต้องเอาเข้าแล้วกัน ปิดไปก่อนโอเคแชท Discord ปิดไปล็อก แล้วก็แล้วก็ ดูนี่ อืม อืม จะมีแชทธรรมดา ทีนี้อ่าตัวแชทธรรมดาเนี่ยมี เดี๋ยวมี donate เอช พี ด้วยเหรอ เออว่าใช่มี donate เอช พี อยู่นี่หว่า <laughs> มี donate เอช พี แต่ยังไม่ตั้งระบบยังไม่ได้ตั้งระบบ donate เออแฟนพี่ไปเช็คมาแล้วถ้าถ้าจะทำให้คน donate ได้เนี่ยมันมันต้องไปเชื่อมกับอะไรสักอย่างอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเสียงฮัลโหล
แต่ อ่ามันต้องไปเชื่อมกับไอ
ฮัลโหล้
โหล
อ่า
เออ มันต้องไปเชื่อม donate กับไอเนี่ยแฟร์ไออะไรวะไปเชื่อม
อ่าอ่าอ่าพูดมา
donate กับไอไอเว็บ TipMe มั้งถ้าจำไม่ผิดนะจากจากที่อ่านดูอะทีนี้ปัญหาก็คือถ้า donate ให้เขา donate ทางนั้นมามันกินค่าหัวคิวประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ถ้าสมมติสมมตินะแค่สมมตินะสมมติมีคน
อ้าวเอาหายไปแล้ว
สมมติมีคน donate มาห้าร้อยบาทใช่ไหมแล้วสิ้นเดือนอ่ะอ่ามันจะจ่ายพี่มาประมาณ
อืม
สามร้อยกว่าบาทเอง แล้วที่เหลือจากที่
อืม
donate มามันก็หักค่าหัวคิวไป ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเปิด donate เนี่ยให้ให้ให้โอนเข้าตรงมาเลยดีไหม แต่ทีนี้ถ้ามันมันก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะ อย่างที่แน่ๆก็คือ donate ไอไอที่ขึ้นขึ้นเวลา donate แล้วมีขึ้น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 หน้าจอมีนะมีแล้วนะ
อ่า
เออมีแล้วมีแล้ว เตรียมไว้หมดแล้วแต่ว่าทีนี้มันน่าจะใช้ได้แค่ตอนนี้มีแค่ member กับ subscribe กับกดกด sub มั้งเออถ้ากด sub มันน่าจะเด้งขึ้น ทีนี้
อ่า
เดี๋ยว ต้องปรับปรับแชท chat box ของ ของยูยูยูทูบ
อ่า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 
อะไรของพวกเองนี่เนี่ย
อ่า แป๊บนึงนะ ค้าง
อะไรค้าง
เหี้ย
เปล่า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 ผมผมเล่นเกมอยู่มันค้าง
ค้างไปแล้วโอ้ย
อืม
โอ้ย
เฮ้ยผมบิน <laughs> เอาพี่พี่เอกผมตกแมวพี่ โอเคกลับมาแล้ว
ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยเมื่อกี้แบบตกแมปไปเลย
แชทดูเนี่ย แต่ก็ดีอย่างหนึ่งไม่ต้องเปิดอะไรให้มันวุ่นวายละ เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งแฟร์ โอ บี เอส พี่รู้แล้วว่าทำไมมันใส่ของไอ้พวกจากเว็บเบราว์เซอร์ไม่ได้ แม่งต้องไปลง plugin เสริมไม่หาเอ้ย
โหลด plugin
เออต้องไปลง plugin เสริมใน โอ บี เอส ก็ต้องดูดีๆว่า โอ บี เอส มันของตัวเองมันใช้ได้เปล่านะแฟร์ถ้าจะถ้าจะ stream อะนะ พี่ไปเช็คมาแล้ว เพราะบางทีมันใส่เว็บเบราว์เซอร์ไอใส่ใส่พวก U ยู อาร์ แอล จากเบราว์เซอร์อะไรเงี้ยมันใส่ใส่ไปแล้วมันมันไม่ run ขึ้นอ่ะเยอะกว่าจะทำขึ้นแม่ง ทั้งทั้งเช้าอ่ะ เอ้ยไม่ทั้งเช้าทั้งบ่ายทำตอนบ่าย
เฮ้ยเขาอยู่เวลาเหรอ
เออเมื่อกี้เขาหยุดเวลา
แสดงว่าไม่ไปไหน
skill ผมแม่งโกงมากเลยอะ
แต่มันเยอะสุดเลยอ่ะ
เยอะดิ พี่คิดเอา damage หมู่แล้วแบบโดนทุกตัวแน่นอนเว็บยี่สิบแล้วพี่เอ้ย
การเชื่อมต่อไม่มีปัญหา stream ขึ้นอือฮึอือฮึ
โอ้ยโอ้ยกูตายเนื่องจากแหลก
เรื่องปกติ
ตายเร็ว
ยังเหรอวะเนี่ย
ตายของแท้
สแมัชเออเอาพี่ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เปิด
เออแม่งแหลกอ่ะเดี๋ยวดูให้นะ
อือฮึอือฮึแปดวิลบไปก่อน
อ้าวมีคนตายเหรอ
ก็ตายหมดแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ Live
อืม พอดีจะปรับขนาดแชทไง
อ่ะ เช็คอะไรบ้างมา
เช็คแชทเช็คแชทไอพิมพ์พิมพ์แชทมาก่อน test test
เอ่อ
อืม นี่ไงขึ้นมาจริงด้วย แต่มันเล็กมากเลยอะ
เฮ้ยอย่ากระเด็น
อืม มันอ๋อมันขึ้นมันขึ้นมาเว็บนึงนี่หว่าลืมไป เพราะว่าเราจะว่ายังไงเดี๋ยววะมันไม่มีคนดันแชทเรื่อยๆนี่เนาะมันก็เลยขึ้นมาแค่ครั้งเดียว
อืม
อืมใช่จะว่าอย่างนั้นก็ได้มันก็
ในตีในเพจได้ติดต้องร้อยหกสิบเยอะอยู่
ก็ดีนะมันก็ไม่รกหน้าจอดีนะพี่ว่า
อืมอืม
เออมันก็ไม่รกหน้าจอดีแล้วแบบว่า หนึ่งครั้งมีการแชทหนึ่งทีแต่ก็ ค่อนข้างโอเคอยู่
โอเค
ใช่แต่มันไม่ขึ้นเป็นอีโมจิวะเมื่อกี้ ขึ้นเป็นตัวอักษรเฉยไม่ไม่เมื่อกี้มันขึ้นเป็นตัวอักษรเฉยเลยในในไลฟ์แบบ
นะ สงัน
อืมใช่มันขึ้นเป็นตัวอักษรอะ อาจจะสักประมาณนี้แหละมั้งอืม เฮ้ยเออดีว่ะ โอ บี เอส มันไม่เห็นตอนปรับ setting หน้าจอด้วยเยี่ยมมาเลย เยี่ยมเลยคอนเทนต์คุณภาพ ประเด็นคือมีหลอดมีมีหลอดมีหลอด
เดี๋ยว
donate bar ด้วยนะแฟร์เห็นไหม
นะแต่รีรีหน้าจอแป๊บ
ดูดูด้านบนด้านบน ด้านบนด้านบน
รีแป๊บรีหน้าจอแป๊บ
ไปเจอไปเจอมาเลยของทุกอย่างของทุกอย่างที่คุ้นเคยไว้แฟร์
เอ็กพีว่ะ
เคยเห็นผ่านหน้าผ่านตากันมาเห็นมาหมดเลย แล้วเออว่ะลืมถามไลฟ์ไม่กระตุกใช่ไหม
ไม่
ไม่เหรอ อืม เออ งั้นก็ดีละไลฟ์ไม่กระตุกก็โอเค
ตั้ง ตั้งยอดไว้เยอะจัง <chuckles>
อืม มัน test เฉยๆ เป็น test test อีกอย่างลืมดูลืมดูค่าเงินแม่งค่าเงินเป็นเหรียญนี่สองหมื่นห้าพันเหรียญ
โอ้โห
ก็ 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 ก็หลักแสนอะเนาะคิดว่าหลักล้านไหม?
อืม ไม่รู้ แสนแสนนี่ถึงแสน แค่แสนกว่าๆมั้ง แสนแสนกว่าๆ
กี่เหรียญนะ
สองหมื่นห้า
แปดแสน ประมาณ แปดแสน
ประมาณแปดแสน
ใช่ประมาณแปดแสน
เดี๋ยวมาแป๊บ
อืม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 ก็ดีมันมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ คือไม่ต้องมานั่ง ไม่ต้องมานั่งเช็คแชทตรงนี้แล้วก็ไอเวลามีคนมาเนี่ยอะไรวะ มีคนมามาดูหรืออะไรเงี้ยมันก็นี่แต่แต่จริงๆตอนแรกมันมี มันมีไอ้เคาน์เตอร์สำหรับคนดูด้วยนะ เหมือนแบบว่ามีคนมาดูกี่คนนะมันก็จะขึ้นอยู่บนหัว ก็ดีนะ คนดูไลฟ์มันน้อยจะตายให้ตายเถอะ วันนี้พี่ปันก็จะมีแรงน้ำข้าวต้มเข้ามาไหมวะเนี่ย แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องเปิดดูหลายจอ อืมอย่างนี้ก็ดีนะไม่ต้องเปิดดูหลายจอ เปิดดูแค่กี่จอหนึ่งสอง สี่ประมาณสี่จอจากปกติต้องเปิดห้าจอเลยนะเว้ย นี่ก็เปิดดูแค่สี่ก็โอเค แต่หน้าจอมันก็จะดูโล่งไปหน่อยนะ อะไรวิน อืม เออว่ะมันมันคอนเทนต์วันนี้มันเหลือ ต่อจากเมื่อเช้านี่ว่ะอะไรอ่ะ โอ้ตุด ไซโป อะไรอ่ะ เชี่ยแม่งเอ้ย Bitcoin Simulator ก็มาไอ้เปรต
จะเป็นเศรษฐีกันเหรอ
โอ้ยเฉียมือปัด
เศรษฐีซิมูเลต
มาจากไหนวะนะ
คุ้มไหมเนี่ย
สิบเดือนคืนทุนน่ะ
ไม่คุ้มว่ะไอ้เหี้ยบ้าบอชิบหายเลย
สำหรับเรามันไม่คุ้มอยู่แล้ว
หาเรื่อง
เออปีหน้าราคาจะลดลงเหลือจาก
หา
สองล้าน เหลือล้านเดียวแล้ว อดทนอีกนิดหน่อย อีก สอง ปี อีก สอง ปีน่าจะเหลือสัก ศูนย์ บาทแล้วแหละ
เออก็รออยู่เนี่ยรออยู่เมื่อไหร่พวกมันจะหายหายไปจาก
อย่ารอ <unintelligible> ด้วย
หายหายไปจากสารระบบกูจะได้แต่งคอมอย่างสบายใจเฉิบเหมือนเมื่อเหมือนเมื่อห้าปีที่แล้ว
วันนั้นเมื่อ ห้า ปีก่อน
เอ้ย กำลังโอเคเลยช่วงช่วงประมาณห้า
นายผมคุยกับมันไม่เอามันก็ตอบอยู่
ห้าปีหกปีที่แล้ว เหลือใครว่าเหลือไอ้นายติวเนี่ย
จะถามมันเหรอ
เอามาต่อให้มันจบอะตอนแรกก็ตอนแรกวันนี้ว่าจะไม่ไลฟ์ไงตอนแรกวันนี้ว่าจะไม่ไลฟ์แต่มันก็อดไม่ได้อะไหนจะไปลองระบบใหม่ที่ไอ้แฟนมันส่งมาให้ก็โอเคกว่าเดิมอีก
ไอติวนี่
บอกเลยตอนนี้ turn pro โคตรๆเป็นการเปิดไลฟ์ที่ turn pro แล้วหน้าจอน้อยลงกว่าเดิม
ถามไอติวมันจะล่ายยาวมากเลยเฮีย
เออเอาหนาช่างหัวมันเถอะ คำถามก็คือคำถาม คอนเทนต์ไงป้องคอนเทนต์
ก็จริงไงทำ
ท่องไว้คอนเทนต์
เราต้องทำ
ท่องไว้ป้องคอนเทนต์
อดทนอดทน <laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแย่
เหมือนกับอีเตเซไฟเยอร์อะ มึงทำคอนเทนต์อะไรของมันวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่
แล้วมันก็ได้รับเงินจาก YouTube แบบมหาศาล
เอาก็เขา
แม่งเอ้ย
ก็เขาเชื่อมบัญชีไว้กับ YouTube คอนเทนต์มันก็มันก็ทำเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่างคอนเทนต์มันก็ถือว่าคอนเทนต์ทำเอง ถ้านู้นเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ยกเว้นคอนเทนต์ยิงหมาไอ้เหี้ย ฮึ่มฮึ่มฮึ่มรับไม่ได้ยิงหมา
โอ้ยเอาเถอะประเทศ ตามสบายเลยเหี้ยอยากจะทำอะไรตามสบาย
ประเทศอิสรภาพ
อิสรภาพ
เอาอิสรภาพคืนมา
อิสรภาพ เชี่ยนี่ น่าเกลียดจริงๆว่าจะไม่
เออว่ะ
เอาไม่ได้ฟาร์มเฟสเลยดูฟาร์มแพรบ
ไอ มันไม่เชิงเรียกว่า Figma ที่กูซื้อมามันเรียกว่าอะไรดีวะไอ้เหี้ย
ฟิกมาจบ ง่ายดี
เออ Figma โอเคง่ายดี ไม่แพ้ค่ายดังๆเลยเหี้ย พวกกูสมายสเนลเอ่ออะไรวะเอเปกแล้วก็แม็กเฮาส์
อืม
รู้จักอยู่เนาะไอ้ค่ายแม็กเฮาส์อะ
อืม เฮียแม่งกูเล่นโมเดลมาทั้งชีวิตกูไม่รู้จักหรอกมั้ง ดูสิ เฮ้ยจริงๆ จริงๆมันมีไอเนี่ยตัวจับอะไรวะ ของ Discord ด้วยนะเว้ย ที่เวลาใครไม่ไม่ไม่ที่เวลามีคนพูดแล้วมันจะขึ้นมา
ตัวจับอะไรเหรอ
ใส่ไว้ด้วยนะ
อ๋อ
เนี่ยใส่ไว้ด้วย เอ้ยเปิดไว้ก่อนดีกว่าเพราะมันยังไม่มีคนแชทก็เลยนี่อย่างหนึ่งมันไม่มีคนพิมพ์แชทมามันก็เลยแบบอืม ใส่ไว้น่าจะดีกว่า
อืม <chuckles>
ก็อย่างว่าแหละแชทมันไม่ได้ไม่ได้เด้งเหมือน หลายๆช่องไงแบบมาถึงปุ๊บเปิด stream ปุ๊บแชทแม่งเด้งรัวๆๆๆๆๆเลย แต่ก็อย่างว่าช่องนี้มันนะ ก็จะประมาณนี้แหละ
จะทำยังไงให้ตัวโมเดลไม่ไม่ไม่แหลกวะ
เฮ้ย ทำไม่ได้เพราะแรมพี่แปดป้องแล้วมันรันตอนนี้จาก โอ บี เอส มันใช้ ซี พี ยู พี่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สิบ frame rate มันดันขึ้นมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนี่นี่คือสุดศักยภาพมันละ มันได้แค่นี้ว่ะ ได้ได้ได้แค่นี้แหละ สุดละสุดละอันนี้อันนี้คือสุดของมันละ เพราะง่ายๆก็คือ
กูกำลังจะทำ
เปิดไลฟ์ทีนึงก็คือเหมือนเหมือนเหมือนจะใช้แรมแปดกลับไปใช้แรมสี่นึกออกไหม
อ๋อ
ยังดีที่มันมีแรมมันมีแรม support นะ เออเสียงไม่กระตุกก็โอเคโมเดลโมเดลมันก็ไม่ได้กระตุกมากอะสิบกว่า frame rate ก็ ก็อยู่ในเกณฑ์รับได้ ยังอยู่ในเกณฑ์รับได้ไม่ไม่ไม่ได้น่าเกลียดมาก เพราะกูก็ไม่ค่อยจะขยับอะไรอยู่แล้ว
ตอนนี้กำลังคิด หาวิธีอยู่ว่ามันจะทำให้เครื่องกูเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ cloud server ยังไงก็คือเป็นคอมพิวเตอร์ cloud ออกมาให้คนอื่นใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออมึงต้องไปเช่าเซิร์ฟเลย
ใช้ได้มากสุดประมาณสอง user ไม่ต้อง มันจะมีวิธีอยู่อะที่ว่าให้กูเป็นหัวเซิร์ฟเลยแต่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเน็ตแรงสูง
ไม่คุ้ม ไม่คุ้มรู้สึกไม่คุ้มอย่างแรงด้วย
ประมาณนั้นเงื่อนไขมัน
อืม อย่างเครื่องเซิร์ฟเวอร์มันมันต้องมันศักยภาพมันต้องไอ้นี่อยู่พอตัว
เออเราเนี่ยเน็ต
เฮ้ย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  เอาเอาเอา
อ๋อนี่แหละเครื่องกูเนี่ยแหละเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ทำได้แต่ว่าจะให้คนอื่นใช้ด้วยยังไงเนี่ยกูยังไม่รู้
หน่วงไปหนึ่ง เก้าเปอร์เซ็นต์สีแดงสีส้มสีแดงสีส้ม เฮ้ยวันนี้เน็ตเน็ตเน็ต
แค่นี้ก็เป็นคอมเซิร์ฟเวอร์แล้ว
เน็ตบ้านมันดูหลวมๆวะ เฮ้ย ไม่มีข้อมูลสถิติลงดูเนื้อหาของสตรีมใหม่เลยซอฟต์แวร์สตรีมมิ่ง เฮ้ยอัตราการเชื่อมต่อมันอือมากเลย